สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็ค Player of the Week หรือนักเตะ Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่ สิบ สองพันยี่สิบสี่ กันนี้นะครับทุกคน โดยพี่โคได้ปล่อยเงามา สอง เงานะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เป็นเงาที่นักเตะทำแฮตทริกได้นะ มันมีแค่ สอง คนเท่านั้นนะสำหรับสัปดาห์นี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาต่างๆ ในนักเตะคนนั้นมานะก็จะมีเวลาที่นาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับผม แปดสิบเอ็ด แปดสิบเก้า แล้วก็คนนี้ก็จะเป็นนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด นาทีที่ หกสิบ แล้วก็นาทีที่ แปดสิบ นะ ซึ่งมีนักเตะ สอง คนนะในสัปดาห์นี้ที่ทำแฮตทริกได้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะ หลายคนน่าจะรอคอย ส่วนตัวผมก็รอแหละ ถึงเขาจะไม่ได้ร่างที่โหดที่สุดแล้วนะ แบบแก่แล้วก็ตามนะ นี่เลยครับ ลีโอเนล messi ร่างที่ล้านแปดนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบกองกลางครีเอทีฟอะไรกองหน้าครีเอทีฟอะไรอย่างนี้นะ เอามาเล่นพวก off style เล่นหน้าต่ำกลางรุกนะ ไม่ควรพลาดนะร่างนี้น่าจะมีอ่าโอกาสตันประมาณ ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง นะ เพราะว่ามี boost เขียวด้วยนะ ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง อ่ะ บอกเลยว่าแจ่มๆแน่นอนนะครับ messi ร่างนี้โหดทุกร่างอยู่แล้วนะ ขึ้นชื่อว่า messi นะครับ และต่อไปครับกองหน้า striker ตัวโหดๆทำสกอร์ครับแฮร์รี่เคนนะที่แฮตติดไปสัปดาห์ก่อนนะ บอกเลยใครที่รอกองหน้าอยู่นะ ผมผมหวังว่าเขาจะเป็น goal poacher นะร่างนี้นะครับ ก็รอกันได้เลยนะสำหรับแฮร์รี่เคนตัวนี้นะ เตรียมทองกันไว้ดีครับ เปิดล่าสัปดาห์นี้นะ มีแต่ตัวแจ่มๆแน่นอนครับเพื่อนๆสองตัวนี้นี่คือมาแน่นอนนะ รอเปิดกันได้เลยนะ ถ้าเปิดฟรีหนึ่งครั้งนักเพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มาหน่อยในสองคนนี้นะ ส่วนตัวถามว่าอยากได้สองคนนี้ไหม ก็อยากได้แหละ แต่ผมอยากได้ตัวอื่นให้ตัวอื่นมามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มาก็ดีไหมดีครับ บางคนเขาไม่มี messi นะเป็นผู้เล่นใหม่อยากได้กองกลางครีเอทีฟนะ ต้องรอดูว่าร่างนี้จะมาสไตล์อะไรนะ อ่าอยากได้กองหน้าคมคมแฮร์รี่คงแฮร์รี่เคนพวกนี้ก็ต้องมารอดูนะว่าเพื่อนๆจะเปิดได้หรือเปล่า ใครเปิดได้ตัวไหนหรืออยากได้ตัวอะไรคอมเมนต์มา จะมีคลิปยืนยันนักเตะพวกนี้ทุกสัปดาห์ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อบ๊ายบายครับขอบคุณครับ